เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farm 19 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับข้อเกษตรนะครับผม ISUZU GIGA นะฮะวันนี้พามาวิ่งไม้สับนะฮะนี่เลยครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นให้ดูนะครับผมพอดีแบบงานรีบนะฮะ <laughs> นี่ครับก็จะแบกไปแบบนี้เลยนะครับผมวิ่งขึ้นเขาด้วยนะฮะ ISUZU GIGA ครับคันนี้ก็เพิ่งโมเสร็จใหม่ๆนะครับผม เป็นคอกสูงนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปดันเขากันนะครับสำหรับวันนี้มาวิ่งคู่กับฟูโซของเสียปาล์มนะฮะ นี่เลย งานนี้ก็เสียปาล์มเขาเป็นคนรับมานะฮะก็เดี๋ยวเราจะให้เสียปาล์มนำนะฮะไปครับคุณศักดิ์ชัย ศักดิ์ชัยลานปาล์ม
ครับ
ศักดิ์ชัยลานปาล์มแต่มาวิ่งไม้สับนะฮะวันนี้ ไปครับผม วันนี้ ISUZU GIGA ท่อลั่นนะครับ
ขึ้นยาก
ไปทางไหนครับ
ขึ้นไหวเปล่าพี่ไหม
รถใครอ่ะรถปาล์มเปล่า จะขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ไม่รถพี่ไหมนั่นแหละ
โอ้รถปาล์มเปล่าจะขึ้นไม่ไหวอ่ะ มาลองกันสักตั้งหน่อย โอ้ทางลงเขาซะด้วย <laughs> ชิบหายแล้ว
ลมรั่วหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยเบรกอยู่ไม่ได้ไอ้ปาล์มรถพี่เบรกไม่อยู่ เฮ้ยเอาให้ดีนะ
ขึ้นเบรกได้นะ
เอาให้ดีนะไอ้ปาล์มรู้สึกว่าจะมีหลุมอะไรอยู่ด้านหน้าด้วย
จะทำแต่พี่เกมไม่มาวันเนี้ย
ชิบหายแล้ว <laughs> คุณนักเกมไม่มาด้วยฮะวันนี้3 วันดี4 วันหยุดนะฮะ
ไม่รู้แกไปไหน
โอ้ตรงนี้แบบ มีเสียงอันนี้ด้วยทุกคนเสียงหมูป่า
พี่เกมเชือดหมูอยู่
เนี่ยมันมีหมูป่าอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ตรงป่าตรงคลองเนี่ย ไปแล้วฟูโซโอ้โหฟูโซไปไม่รอเลย
เซียนน้อยหรือเปล่าพี่ไหมเซียนน้อย
ฮะ
มาเซียนน้อย
เสียน้อย <laughs> เสียน้อยเหรอวันนี้
มาล่าหมูป่า
เราจะไปขึ้นไอ้ตรงนั้นปะไอ้ตรงทางที่ไอ้ ที่พี่ลงมาใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ทางนั้นแหละ
เจ็ดเค
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
โอ้รถเองนั่นแหละไหวเปล่า ฟูโซจะไหวเปล่าน่ะ
สบายแล้ว มั้ง
ฮะ
มั้งนะ <laughs> มั้ง
นี่ไงนี่ไง ไหวเปล่าฟูโซไหวเปล่า เย็ดเย็ดเย็ดมีหลุมด้วยเย็ด หลุมมาจากไหนวะ
เฮ้ย
เจ็ดเคชันเหมือนกันนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โคตรชันอ่ะดูดิ
ไหวไหมพี่ไหวไหม
โอ้ ไอ้ปาล์มยัดเคแม่งชันชิบหายเลย จะขึ้นไหววะเนี่ยรถพี่นี่
เฮ้ยสบายครับสบาย
ไอ้ปาล์มเชี่ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปาล์มยัดเคจีก้าขึ้นไม่ได้ป่ะ เรียบร้อย ปาล์ม เรียบร้อย ปาล์มลากหน่อย
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
โอ้โม้ไว้ซะเยอะเลยตอนต้นคลิปนะฮะ
ขึ้นไหวหรือเปล่าฟูโซ่อะเฮ้ยมันยอดอยู่นี่
เออโม้มาเยอะไงตอนต้นคลิปอ่ะ
มาแล้วมาแล้วกู้ภัยมาแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังอันนี้อยู่กำลังแบบ อะไรนะ เหยียบเครื่องเร่งช่วยอยู่เบรกไม่อยู่ ไปครับถอยยาวฮะถอยยาว เออ ปาล์มน่าจะไม่พ้นตรงนี้ป่ะ
ไหวไหม
น่าจะไม่พ้นตรงนี้อ่ะดูทรง ปาล์มจะหยุดแล้ว ไม่ไหวแล้วเฮ้ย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 
ทุกคนดูเลขป้ายทะเบียนนะ
โอ
ก่อน้
เออป้ายทะเบียนผมนี่ก็กินขาดแล้วอะ โอจีก้าไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยคุณปู่ไหวเฉยเลย
โอ้คุณปู่วางเครื่องอะไรมาครับเนี่ย วางเครื่อง380มาหรือเปล่า คุณปู่วางเครื่อง38มาแน่เลย เครื่อง36 อย่างเราขึ้นไม่ไหวอ่ะ
แน่นอน
ใส่มาเยอะเกิน
หมอกหมอก <laughs> หมอกครับทุกคน
สายหมกสายหมก
ไป ไปทางไหนต่อเนี่ย
เอา
<laughs>
เออทำไมลงไปแบบนั้นน่ะ ฟุโซไปไม่รอเลย ดูฟุโซเข้าไปแบบ
รถแรงเนาะ
เลี้ยวเลยอ่ะ เรามันสิงทางเรียบเนาะทุกคนเนาะ
ต้อง ช่ วยไม่ได้ครับรถแรง
เรามันสิงทางเรียบนะ
แข่งกันไหมแข่งกันไหม
<laughs> แน่ใจเหรอเออรถพี่จะสู้ได้ป่ะนี่
<laughs> สมจริงก่อนสมจริงก่อน
สมจริงสมจริงเมื่อกี้หมดความสมจริงไปแล้วตั้งแต่ติดเนินอ่ะ
แต่ลากไปหนึ่ง
เอ๊ะเกือบขึ้นไม่ได้ ไปสิงทางเรียบ เขาเหยียบหนีเราใหญ่เลยอ่ะดูดิ เขาวิ่งเล่นไหนอ่ะปาล์ม
ได้ พี่ไม่ได้เปิดไอ้ NPC ไหม
ไม่น่าได้เปิดนะเห็นเงียบๆแบบนี้
วิ่งเลนซ้าย
จะเปิดปะล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> ไปแล้วฮะ เอ้ยจะแซงแล้วนะจะแซงแล้วนะจะแซงแล้วจะแซงแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยจี้ตูดจี้ตูด
โอ้
เฮ้ยหลุมหลุมหลุม
เออลุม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 
หลุมหลุม เชื่อแล้วปาเบรกทำไมนี่ โอ้ชนเลย ไอ้รถเรายิ่งหนักอยู่นะ แล้วเขาก็เบรกใส่เลยอ่ะ
เดี๋ยวว่านะ
เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเคครับโอเคครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เอ้า อู้รถเบรกไม่อยู่อ่ะไอ้ปาล์ม พี่ว่ารถพี่เนี่ยน่า
เบรกยากนะ
จะพังกว่ารถเองนะตอนนี้ เอ๊ะเขาลงไปเปิดประตูด้วยแหละ
อ่ะแล้วมันเปิดเนี่ย
มีการลงไปเปิดประตูด้วยแหละ เปิดเป็นวะน่ะ อ่ะฮะเอ้ยเข้าได้ปะนี่เอ้ยรอดโอ้ยพอดีเป๊ะ ใส่มาสุดดูดิ โอ้ยปาล์มนี่คือรถพี่ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้นี่คือแบบรถพี่ใส่เยอะกว่าเองไง เห็นไหม เอา เนี่ยรถพี่คอกสูงไปเองนี่
เออ
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะหลับในหลับในจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวโอ้โถ
ไปไหนนี่ กับโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้
ปาล์ม จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตอนนี้
มันไปได้ไหม
ลงไปเปิดประตู
เอา
เอา ไอ้ป่า
มันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้
เอามันวิ่งทะลุได้เหรอ
ใช่
เอา เอาวิ่งทะลุได้เฉย
เปิดไม่ได้ทะลุไปเลย
ปาล์มพาพี่ไปไหนนี่
<laughs>
ประตูล่องหนนี่หว่า มันเปิดได้ปาล์มเองเปิดไม่ถูกที่
เปิดไม่ได้พี่ไม่ลองเปิดอ่ะ
เปิดได้มันต้องปรากฏเปิดตรงสลักอะไอ้ฝั่งริมอะ พี่เปิดอยู่เมื่อกี้นี่ ไปแล้วเขาพาเราแบบเข้าป่าเข้าอะไรไปแล้วนะทุกคนนะ
เออ
เฮ้อบอกแล้วว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ตอนขับรถ ไปไงอะทีนี้ ไง เรียบร้อยเลย ปาล์มพาพี่มาไหนก็ไม่รู้นี่เข้าป่าเบ้อซั่วแบบตายแล้ว
ใช่ กลับลองเลย
อะ ข้ามคลองข้ามคลองครับข้ามคลอง ไปแล้ว เรามาขึ้นตรงนี้ต่อ ดันอย่างเดียวครับวันนี้ วิ่งส่งขี้เลื่อยนี่เขาวิ่งส่งกันแบบนี้หรือเปล่าปาล์ม
น่าถ้ายังไม่ใช่นะ
<laughs> เออพี่ว่าอยู่
วิ่งเข้าป่า
วิ่งเข้าป่านี่พี่ว่าไม่ใช่ละ ทางลัดทางลัด ไปทางลัด มาแล้วพุ่งไปแล้วโอ้โอ้โอ้มีรถขึ้นไม่ไหวด้วยโอ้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 ยเหี้ยมาก ว่าแล้วไอ้ปาล์ม <laughs> เออช่วยตัวเองเลยพี่ไปแล้ว <laughs> บอกแล้วบอกแล้วแหมจะแกล้งโดนเองเป็นไงโอ้รถพี่ยิ่งเบรกไม่อยู่อุตส่าห์แบบส่งลงเนินมานะนี่เมื่อกี้ดิ ไม่เป็นไรฮะเอ้ยแล้วไปเทตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่เคยมา
เอ้ยมันจะมีที่เทอยู่นะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าหน่อย เอ้ยรู้สึกว่ามันจะมีที่เทอ่ะมันเป็นโรงงานแบบโรงงานขี้เลื่อยโรงงานทำไม้อัดอ่ะ ใช่ไหมน่าจะแถวนี้แหละ ตรงไหนวะ
ตรงกลางนี้เลย
นี่แหละนี่แหละ โรงงานทำไม้อัดนี่
เนี่ยพี่ไม่ถอยเข้าในซอกเนี่ย
ไหน
ซอกขวามือพี่ไม่
ไหนวะมันเทได้เหรอ
ถอยเข้าไปเลย
อ๋อนี่
ไม่ฝั่งเนี่ย
ฝั่งไหนอะ
เนี่ยถอยเข้ามาเลยตรงเข้ามา
เองลง เดินลงไปชี้ได้ไหม อ๋อตรงนี้
เนี่ยผมเดินไป
โอเคครับ
ถอยเข้ามาเลย เนี่ยมีลานอยู่พอดี
โอ้ยต้นไม้ก็บางดีซะเหลือเกินไป ปึ๊บ เอาถอยไปผิดทางว่ะ ลูกถอยไปเลย ตัวนี้ล็อกลูกแบบโคตรหนักเลยปาล์ม สงสารรถว่ะ
ใช่ มาเลยมาเลยเข้ามาเลย
โอ้สรุป รถพี่มันใส่เยอะเมื่อกี้ขึ้นไม่ไหว
ไม่ใช่เหรอ ไม่ไหนครับหมา
ใช่ โอ้ดูรถคุณสิครับคุณศักดิ์ชัย โอ้รถคุณด้ามต่ำนิดเดียวเอง ด้ามตรงนี้เลยเนาะ
โอเคใช่เลย โอ้
นี่มาดูหน่อยมาดูหน่อยผลงาน นี่ เป็นไงปาล์มโอ้โห ว่ารถคันนี้เหมาะกับทำข้อเกษตรสุดแล้ว น้ำสูงด้วยอันนี้
แต่มันหนักนะคน
อู้ขนมาโคตรเยอะเลยปาล์ม
ผมว่าเยอะครับ
เดี๋ยวที่ไหนนิดเดียวเองนั่นนะ ดำก็ต่ำโอ้โหดูเราใส่มาหลังเต่า
<laughs> ไม่รู้บ้านใครตอนนี้ถอยเข้าไปหมดแล้ว
ไปแล้วกำลังถอยไปฮะ ISUZU GIGA 360ขวัญชัยมหาชน ใจขวัญใจไม่ใช่ขวัญชัย
ปัจจัยสาว
นะครับ ขวัญใจมหาชนฮะ เลย
บ้านเสียไหม
เป็นไงปาล์มสุดยอดปะล่ะ
เอ้ยหลังคาหลังคาหลังคา ลืมลงแล้ว ตีหน้าพี่ไม้ดีกว่า
สุดพอดีอ่ะสุดซอยอ่ะ <laughs> เต็มร่องนี้พอดีอ่ะไม้อัด ดูเสียปาล์มเขาถอยไปนู่นแล้ว เรานี่โอ้โหดูดิ ดูกองก็รู้ครับว่าใครใส่มาเยอะนะฮะ
<laughs>
ดูกองก็รู้
โดนตีกลองที่เดียวเอง
ดูกองก็รู้ครับโอ้โหว่าใครใส่มาเยอะ
นี่กับผมใส่เยอะเหมือนกันเนี่ย ไปเสร็จแล้วครับ
อ่ะ โอเค เสร็จแล้วครับผมสำหรับภารกิจส่ง ขี้เลื่อยไม่ใช่ไม้สับนะฮะ วันนี้มาวิ่งกับเสี่ยปาล์มนะครับผม2คนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม